สวัสดีครับ คืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ของเราก็อยู่ที่เชียงคานนะครับ ถนนคนเดินนะฮะก็ <coughs> อากาศหนาวมากตอนนี้อยู่ริมโขงครับ
ผมไหมอัน
อะไรนะครับ
ผมไหม
เป็นไงบ้างหนาวไหมครับอากาศเป็นยังไงตอนนี้
หนาวครับ ริมโขงเหมือนจะเป็นหวัด
ริมโขงริมโขงผมน่ะเป็นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ วันนี้จะสบายดีหรือเปล่า
ดีที่หายเจ็บขา
ฮะไปทำอะไรไว้ไปทำอะไรไว้ ไปทำอะไรไว้
ไม่บอก
ไม่บอก ทำผิดผีทำผิดที่ผิดทางเขานะครับ ไปฉี่อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักที่นะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็ว่าจะพาไปทำบุญสักหน่อย เดี๋ยว ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อโอเค เอาแล้วให้ผมคุยอยู่คนเดียว ชาถือนี่ดิ นะครับ บุคคลนี้นะครับ ก็เป็นบุคคลที่ โหมือเย็นมากเลยนะครับเธอก็พาพวกเรานำเที่ยวนำเที่ยวแบบมาตลอนอยู่3 วัน4 วัน 3 คืนเนาะคืนนี้เรานอนที่ไหน
ลุง
เรานอนที่ไหนกัน
ยูโรค่ะ
ยูโร
มันชื่อว่าบ้านพักยูโรเกสต์เฮาส์
ใช่ไหม
นะใช่ค่ะ จะเป็นป้าแบบป้าหรือยายดีคุณป้า อายุประมาณ50
คุณป้าแล้วกัน
ปีค่ะ
อ่า
เป็นคนเป็นเจ้าของบ้านพักแกอยู่คนเดียวค่ะ
อ่า
แล้วก็ บ้านพักมีไม่กี่ห้องค่ะ แต่ว่าพวกเราก็ อยู่ที่นั่นกัน
อ่า
ทั้งบ้านมีพวกเราเช่าอยู่แค่สองห้อง
อ่าห้อง
ชิลมาก
ใช่ไหมทริปนี้ก็ยาวไปยาวไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตื่นมาทำบุญกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมใส่ไม่หนาวใช่ไหมครับ
อันนี้ค่ะ ไม่หนาวค่ะ ลงจากภูกระดึงหนาวกว่านี้ค่ะ <laughs> จริงค่ะ
จริงใช่ไหมครับอ๋อไอ้พู ชินแล้วว่าง่ายๆชินแล้ว
ชินแล้วค่ะ
โอ้โห
จอมไปไหน
กางเกงกระโปรงขาสั้นอ่ะอันนี้เป็นไงบ้าง
น้องจอมเหรอ
กินอะไรไปแล้วกินอะไรไปแล้วบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเด้
อย่า
ไม่รู้
อ
พูดเลยค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลย
มันเยอะมากเลย มีจมูก
<laughs> จมูกเต็มๆ อันนี้คือจะอัพลงเฟซนะครับผม คือทุกอย่างเลยทุกอิริยาบถเราจะไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้น
ตาย
และไม่มี edit เลยนะครับ
ทุกคลิปบอก
ทุกคลิปเลยนะครับ เราจะไปเจอกันที่เจ้าอีกคนนึงผู้ร่วมเดินทางของเราคือใคร
จอมเหรอ
ใช่อยู่ไหนอะ
อ๋อนู่นค่ะเดินไปคนเดียวค่ะชอบเดินไปคนเดียวอ่ะจอมอ่ะ
จอมอ่ะจอมอารมณ์อินดี้อีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้2 นาที <laughs> ต้องบอกเขาด้วยว่า2 นาที วันนี้น่า
มันได้ทีละสองเหรอ
ไม่ได้เยอะได้เยอะอยู่ ก็เหลือกิ๊กหนึ่งกิ๊กกว่าๆนะครับ แล้วทีนี้ก็วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมอะไรตอนคืนกันเล็กๆน้อยๆอย่ามาพูดอย่ามาพูด
กิจกรรมอะไรคะ
ถ้าวันนี้คุณไม่มีกิจกรรมอะไรกับพวกเราคุณต้องโดน นะ
โดนแบนเหรอ
โดนแบนคว่ำบาตรเลยทีเดียว อีกคนนึงอยู่นู่น นู่นเดินไปคนเดียว สีชมพูไม่รู้อยู่คนไหน หาไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเธอกันนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เธอสักหน่อยว่าเธอกินอะไรไปบ้าง แล้วซื้อของฝากอะไรไปบ้างนะครับผม เฮ้จอมจอมเฮ้ย รอด้วยรอด้วยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้อะไรเป็นของฝากของกินบ้าง
กำลังจะออกไปซื้อค่ะ
เออกินของคาวของหวานอะไรบ้างแล้ว
<laughs> กินไข่ม้วนเขาเรียกไข่ม้วนหรือเปล่า
อืมไข่ม้วนอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากของฟรีใช่ไหมใครเลี้ยงอ่ะคนหล่อใช่เปล่า
ของ หล่อไม่หล่อไม่รู้แหละ
เออแล้วรู้มันรู้ตัวของมันว่ามันหล่อแล้วได้กินอะไรบ้าง
<laughs> ก็
โรตีใช่ไหม
โรตี
อ่า
อ่า โรตีกรอบ
โรตีกรอบ
อร่อยดี
แล้วเห็นของฝากอะไรน่าซื้อบ้าง
ก็ว่าจะซื้อผ้าพันคอแล้วก็ของไปฝากน้อง
อืมโอ้ลืมไปลืมไปมีน้องที่ไหนอะน้องที่บ้านหรือน้องรหัสหรือน้องอะไร
น้องที่บ้านค่ะ
อ๋อ เชียงคานนี่อยากจะมาใช่ไหม
ใช่อยากมานานแล้วค่ะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
อ่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วประทับใจหรือเปล่า
<laughs> ก็ประทับใจค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงข้าง
ก็โอเคอากาศดี
ๆอากาศดี
ชอบค่ะ
ฝนตกนี่อากาศดีใช่ไหม
ก็ปล่อยๆไม่ถึงกับเปียกก็น่าเดินค่ะพอเดินได้
อ่าพอเดินได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
<laughs> บายค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับ